อุ้ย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 
อุ๊ย
อ๋ออุ้ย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 ชะโด
ชะโด
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อืมอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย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 
โอ้ ปลาฉลาด
โอ้ตัวใหญ่
ปลาฉลาดตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะพบกับปันปันกันอีกแล้วนะคะวันนี้ปันก็จะเอาหมายไปตกปลาค่ะแต่ว่าวันนี้ปันก็เอาเรือมาด้วยนะคะสำรองไว้พอไปถึงเขื่อนปุ๊บถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใจยังไงปลาไม่กินเนี่ยเราก็จะลงข้างตลิ่งนะคะลงน้ำดีกว่านะคะเพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคนแถวบ้านปันอ่ะ อันนี้เพิ่งจะมีนานะคะถ้าเมษานี้ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยสงสัยเฝ้าแต่เขื่อนทั้งเดือนแล้วมั้งทุกคนวันนี้ปันก็ไปกันหลายคนนะคะเพราะว่าป้าเนี่ยหากุดไส้เดือนกันอยู่ ตามร่องห้วยป้าเขายังไม่ขึ้นมากันนะคะส่วนปันเนี่ยไส้เดือนพอแล้วไปเดี๋ยวเราก็จะไปตกปลากันค่ะทุกคนเดี๋ยว รอชมเป็นกำลังใจให้ปันปันกันค่ะไปกันเลย
ต่อแล้ว อุ้ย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 
อุ้ยตัวแรกมาแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย ตอดนิ่มๆตัวใหญ่เนาะ
อืม อุ้ยเหมือนนึกว่าตัวเล็ก
ใช่ตอดเบาๆแตะแตะ แล้วก็ทุ่นนอนใช่ป่ะ
อืม
เออ มันมันไม่ดึงทุ่นจมนะครับ
ฉลาด
โอ้ย นึกว่าปลานิลนะทีแรกอะ ตัวแรกมาแล้วไซส์สวยเลย เดี๋ยวรอชมกันต่อครับ ถอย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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืม คันเดิมนะครับ คันเดิม ไซส์ก็พอๆกับตัวแรกเลย
อืม
เอ้ยเอ้ยคันนี้ต่อต่อคันนู้นต่อครับ เออนู่นนู่นนู่น อ้าวเงียบไปแล้ว
ไอ้นี่ไปหรอ
จะมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นฝูง อืมต่อแล้ว อุ๊ยมาแล้วครับมาครับอืมเอ้ยคันนี้สามตัวซ้อนแล้วอะ
คันหมาน
เออวันนี้วันนี้คันนี้หมานไอจิ๋วหมาน
ถ้าไม่หมันก็จะให้เฝ้าบ้านจ้า
สาม
ไม่ต้องออกงาน
<laughs> สามตัวแล้วฮะ คันเดิมคันเดียว ซ้อนสามไปเลย คันอื่นทำงานบ้างเนอะ เดี๋ยวคันนี้มันเหนื่อย อุ๊ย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 อืมกินนิ่มๆเฮ้ยทุกคน มันกินคันนี้คันเดียวเลย
แล้วเอาคันอื่นลงใกล้ๆไม่กิน
เออคันอื่นลงใกล้ๆไม่กิน เออแปลกเหมือนกัน
แปลกแต่จริง
ใช่
เนี่ยเห็นปะไอ้พวกนั้นไปแล้วใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกันอยู่จุด
ไปที่มันเลย
ใช่แทนที่ไอ้คันนั้นเลยไม่กิน
ไม่ใช่แฟนทำแทงไม่ได้ หมดแล้วเหรอ
มาแค่นี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ตอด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  เออเออโอ้ย จริงๆ ทุกคน มันกินคันนี้คันเดียวจริงๆครับ คันอื่นมันไม่เอา คันอื่นไม่ทำงานเลย ทำงานคันนี้คันเดียว นี่ก็ใช้เหยื่อเก่านะฮะ ตกต่อ ต่อแล้ว อ๋อเฮ้ยอุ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 ้ย อุ้ยชะโด
ชะโด
เอ้าเมื่อกี้จับอีกคันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็มันตอดคันนี้มาตอด
แต่คันนี้จมไปเลยระวัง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  โอ้โดนซับขาล็อกนะครับ
ชะโดป๊อกเหรอ
อ่า มาแอบกินอีกคันเฉยเลย
ชะโดมาหรือเปล่าคันดำก็เลยหาย
เออไม่แน่นะ ชะโดมาหรือเปล่าคางดำเลยหายนะฮะ เพราะว่า มันมีกรณีหนึ่งเคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ว่าตกคางดำอยู่แล้วชะโดมากินคางดำที่คางดำกำลังกินเบ็ดอยู่เลยเนาะ
ใช่
เออ มันไล่กินขนาดนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยได้แล้วพลุยได้แล้ว ใช้ใช้ได้อยู่ ห้าตัวชะโดหนึ่ง ชะโดจะตุยเขา เอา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 
ชะโดอีกแล้วว่ะ
โอ้ ชะโดมาอีกแล้ว
ชะโดเวลากินมันไม่ตอดนะ
ใช่
มันเอาไปเลยนะ
แล้วก็เหยื่อหายพึบไปเลยใช่ป่ะ
ใช่ เห็นปุ๊บจมลากไปเลย
ไม่ก็บางครั้งคือตอดแล้วปล่อยฟอง
หรอ
ใช่ป่ะ
แต่นี่มันไม่ตอดเลย
เอาไปเลย
มันเห็นมันลากปุ๊บมันจมไปเลย
อ่ะคราวนี้ คราวนี้ปลาอะไร โอ้โอ้ยคันนี้คางดำคันนี้คางดำ
เออหมุนติ้วเลย
อืม
นี่จับปลาสองมือเอ้ยจับปลามือเดียวสองตัว
ชะโดมากวนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วก็ลงน้ำแล้วนะครับ <laughs> อากาศมันร้อน ต้องคลายร้อนด้วยการลงน้ำ อุ๊ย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 
เห็นจมไหม
ยังไง ต่ออยู่ต่ออยู่ อุ้ย เอาไหมเอาไหม อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย กินยากกินเย็น
โน่ ที่มีกอนั่นน่ะ
ปลาฮุบในกอนะ
กินยากเนาะ
อืมกิน
กว่าจะได้แต่ละตัว
เอ้ยต่อต่อต่อ
ที่ไหน
นั่นแหละที่จับเออ
สีแดงอะนะ
ตึ๊บที
อุ้ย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 โอ้
อุ้ย อู้อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ปลาฉลาด
โอ้ตัวใหญ่
ปลาฉลาดตัวใหญ่มาก ปลาสูหนูนึกว่าปลานิล เมื่อกี้มันตอบไปแล้วทีหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่จมใช่ไหม
อ่า
ทีรอบนี้ไปก็ให้จมไปเลยโอ้โหมือปลาไกลเลยดูดิ
ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ เดี๋ยววางจะแก๊กก่อนนะ
ลองมาดิ้นเหรอ
อืม
ใส่สวิงใส่ใส่สวิงจะหลุดหลุด โอเค อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วอุ้ย
โอ้ ย ปลานิลปะ
อุ้ย ทำอะไร ฮะ
ปล่อยปลา
<laughs> โอ้ย
ปล่อยนกปล่อยปลา
มาแล้วไปแล้วมาเร็วเค็มเร็วไปเลย น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
ครับนักแล้ว ดีใจอะค่ะดีใจอะค่ะ
อุ้ยว่ายมาหาเลยเขาจำมันปันได้ โอ้
น้ำลึกนะคะหนูจะไปไหนคะไปไหนคะลูก ฮะ
มาเขามาหาปันปันนี่แหละเขาจำ
เขามาเขาจำเราได้
เขาจำได้
เรามาเขาก่อนเราให้ขนมกิน โอ้ย
มาซบมาซบอืมอืม
คิดถึงคิดถึง เธอฉันไม่ใช่เจ้าของเธอนะ เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วหายคิดถึงแล้วไปแล้ว
ดีเนาะเขารู้จักมาหาเราด้วย
เออไปแล้ว
แค่นี้
เขามาเล่นน้ำเฉยๆมาแล้ว
มาท้าทายให้รู้ว่ามาร้องอิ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 งแล้วก็กลับ
ใช่
ดีจริงๆ อ่ะไปแล้วเหรอ คนสวยไปแล้วเหรอ
ลองอื้อแป๊บเดียว ไปเลย
อย่ามาเรียกเราด้วยนะเขาจับได้หมด
จำได้ลมตีมาจำกินพอดี จำกินได้
วันนี้นะคะมันก็ตกปลาได้แค่นี้นะแล้ววันนี้ได้น้อยมากวันนี้ไม่หมันเลยนะคะบางวันก็หมันบางวันก็ไม่หมันแล้วตกปลามันก็เป็นแซ่บแบบนี้นะคะนี่ทุกคนได้แค่นี้เอง แต่ว่าไซส์สวยนะ ไปโดนจุดแรกตัวใหญ่เลยเราก็นึกว่าจะหลุมมาแบบเป็นฝูงแบบเยอะๆที่ไหนได้ก็ไม่ได้เลยไม่ได้เพิ่มเลยนะคะแล้วกลับบ้านแล้วไม่ตื้อแล้วนะคะ
ทั้งวันสิบตัว
ได้ได้กับข้าวมื้อนึงพอดี กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
มุดมุดเลย